คุณปู่ไม่มีทางผมไม่มีทางทำแบบนั้นหรอก ฉันไม่สนว่าแกจะทำด้วยวิธีไหนหรือทำเงินได้มากเท่าไหร่ ใน2 วันที่ผ่านมา พูดมันออกมาเดี๋ยวนี้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับมัน เสียงวางสาย ปีดปีดพะพูดมันออกมา พูดมันออกมางั้นหรอ นั่นคือเงินเกือบหมื่นล้านเลยนะ จริงๆแล้วเขาต้องการให้ฉันพูดมันออกมา แต่ปู่กำลังโกรธเขาโกรธเป็นไปได้ไหมที่สิ่งนี้จะทำให้ผู้อาวุโสของตระกูลไม่พอใจ คุณปู่กำลังถูกกดดันงั้นหรอ ฉันควรทำยังไงดี ฉันรับมันไม่ได้ หลังจากได้รับข่าวจากเฉินเคอซิน เย่อูเทียนรีบกลับบ้านในขณะที่การจัดการกำลังคนเพื่อตรวจสอบช่องทางการขายยาปลอม ในขณะที่ทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อระดมกำลังสื่อ เตือนผู้บริโภคให้ระวังการโดนหลอก อย่างไรก็ตามก่อนที่เย่อูเทียนจะจัดการทุกอย่างได้กองกำลังที่ทรงพลังที่สุดในประเทศจีนได้วางกำลังทุกอย่างแล้วและเริ่มดำเนินการ เธอหมายความว่าไงเทียนซิงบิวตี้สามารถเปิดธุรกิจได้หรือไม่ บางคนเริ่มที่จะต่อต้านและความกดดันระดับสูงสุดก็ได้ดำเนินขึ้นแล้ว ในวันนั้นไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ข่าวทีวีหรือแม้แต่สื่อออนไลน์ล้วนแต่รายงานการฉ้อโกงของยาชิงเฉินปลอมตั้งแต่เมืองเล็กๆและหมู่บ้านไปจนถึงเมืองขนาดใหญ่ด้วยความแข็งแกร่งอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนครอบคลุมไปทั่วทั้งจีน ตอบสนองต่อการเรียกร้องระดับชาติต่อต้านยาปลอมอย่างเฉียบขาด สำนักข่าว BBTV เมื่อวันก่อนมีเม็ดยาที่ลอกเลียนแบบเม็ดยาชิงเฉินปรากฏตัวขึ้นในพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศเรา ซึ่งเป็นภัยร้ายแรงทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยและดึงดูดความสนใจของผู้คน ในแง่นี้การดำเนินการต่อต้านยาปลอมที่มีขนาดใหญ่มากได้เริ่มดำเนินการอย่างเป็นทางการแล้ว สิ่งพวกนี้จะต้องไม่เป็นที่ยอมรับ ภายในเวลาเพียง1 สัปดาห์จุดขายยาปลอมและคลังสินค้าทั้งหมดในประเทศจีนถูกปิดตัวลงและถูกทำลาย มีผู้คนที่เกี่ยวข้องจำนวนมากถูกจับกุม พวกเขาจะพบกับการลงโทษทางกฎหมาย โอหยางเรสซิเดนต์ ขอแสดงความยินดีด้วยในที่สุดเม็ดยาชิงเฉินก็กลับมาโด่งดังอีกครั้ง อย่าลืมนะว่าเธอก็เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่มันก็เป็นข่าวดีสำหรับเธอเช่นกัน อย่างไรก็ตามมีคนสมัครงานในบริษัทของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ถึงเวลาแล้วที่ต้องพิจารณาการขยายบริษัท ดังนั้นนายวางแผนที่จะลงทุนเป็นจำนวนเท่าใด ไม่ว่ามาตราส่วนจะคืออะไรก็ตาม ไม่ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนตระกูลโอหยางของเราก็สามารถจ่ายได้
เราจะลงทุนมากกว่า 10,000 ล้านเพื่อสร้างอาคารพาณิชย์ 30 ชั้น ฉันมีไอเดียเป็นของตัวเองในการออกแบบ ฉันจะให้พิมพ์เขียวกับเธอในภายหลัง
ได้ ฉันสัญญาว่าจะใช้วัสดุที่เหมาะสมที่สุดสำหรับนาย และจะไม่ทำให้นายต้องผิดหวังอย่างแน่นอน
ตราบใดที่เธอดูแลเขาอย่างที่ฉันแนะนำก็จะไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน
อย่างไรก็ตามนายไม่ได้โกหกใช่ไหม เรื่องที่ว่าปู่ของฉันจะตื่น
แกมาทำอะไรที่นี่ ใครอนุญาตให้แกเข้ามาในบ้านฉัน รปภ.มาลากเขาออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เอาล่ะ ชายชราโอหยางกำลังจะตื่นขึ้นแล้ว และมีบางคนเริ่มวิตกกังวลสินะ
โอหยางเซียงอวี่เขาเป็นแขกของฉัน
แขกงั้นเหรอ เขาเป็นญาติหรือเป็นคนรักล่ะ จะภูมิใจอะไรกันนักกันหนากับการเอาตัวเองเข้าแลกเพื่อหุ้นยาชิงเฉินแค่ 10% อย่าทำให้ตระกูลโอหยางของฉันมีมลทินไปเดทกันที่อื่นเลยไป
ก่อนหน้านี้ฉันได้เตือนนายเอาไว้แล้ว ถ้าหากพูดเรื่องไร้สาระอะไรอีกแล้วก็ฉันปล่อยนายไว้แน่
ฉันจะฆ่าแกนางบ้า ถ้าไม่ใช่เพราะซิงเย่วตระกูลโอหยางของแกคงแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ เห็นแบบนี้แล้วแกยังกล้าที่จะทุบตีน้องสาวของตัวเองงั้นเหรอ แกสองคนเป็นลูกหมาออกไปออกไปจากบ้านตระกูลโอหยางเดี๋ยวนี้ เกิดเรื่องอะไรขึ้น ผู้ชายคนนี้ไม่เพียงดูถูกซิงเย่วแต่ยังพยายามจะทำร้ายเธอด้วย แกกำลังทำอะไร แกควรจะปกป้องเธอด้วยความเป็นพี่น้องไม่ใช่หรอ เซียงอวี่สิ่งที่เขาพูดมันเป็นความจริงงั้นหรอ สุนัขตัวผู้และตัวเมียนั่นไม่สมควรอยู่บ้านโอหยางของพวกเรา ฉันบอกให้เขาออกไป พวกเขาต้องออกไปจากที่นี่ เพี้ยตบหน้าไปหนึ่งที ก็จบไปแล้วนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย ตอนนี้ก็ค้างไปตามระเบียบนะครับ หมดเวลาทำคลิปแล้ว อันที่จริงก็ขี้เกียจนั่นแหละครับ ไอ้ส่วนเรื่องจักรพรรดิ 80,000 ปี ผมก็ลองไปอ่านดูสัก 2-3 ตอนแล้วครับ ก็สนุกอยู่แต่ศัพท์น่าจะยากพอสมควรเลย เดี๋ยวผมจะมาลองทำให้พรุ่งนี้นะ